ตลอดถึงได้ทำกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา อ่าเป็นประจำทุกปีปีของวัดศรีสุพรรณวันนี้มีสาธุชนพี่น้องพุทธบริษัททั้งหญิงและชาย หลายผู้หลายคนได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในวันที่มีกิจกรรมของวัด ศรีสุพรรณ วันนี้ต่างคนก็ต่างอิ่มเอิบใจในการทำบุญ สร้างบุญต่อก่อบุญใหม่ด้วยกันหน้าที่วัดศรีสุพรรณ เพราะว่า เมื่อนานๆมีทีปีหนึ่งมีครั้ง ในการที่จะจัดกิจกรรมอย่างนี้วันนี้หนาแน่นไปด้วยอุบาสกอุบาสิกาที่ต่างผู้ต่างคนตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมกินร่วมทานด้วยกันก็ขอเป็นพระบุญกุศล ให้ได้ส่งอยู่ได้อยู่สุขสบายมีอายุมั่นขวัญยืนเหมือนกันกูคู่กูคนทำสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการแม้นจักหิก็ขอให้ได้ปันมาแม้นจักหาก็ขอให้ปันได้ก็ขอให้สมมโนมัยไฟอ้างเหมือนกันผู้คนไปที่สะหนใดก็ขอจงมีแต่พบมิตรแก้วสหายคำกระทำอันใดก็ขอให้ได้ขออย่าได้มีอุปสรรคมาขวางกั้นอันตรายทุกอย่างนั้นอย่าได้มาแผ่วพานในความสุขสำราญของทุกผู้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนเหมือนกันกูคู่กูคนเน้อ
โอเค เวลาถ่ายทอดสดแล้วมันจะสตรีมมิ่ง
อืม
สตรีมมิ่งเลยนะ